กระบะพันแก่งเปิดแคปได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาเป็นแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนงวดแค่ ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญา นี่นะครับ คันนี้เลยนะครับ นิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนงวดแค่ ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาได้สีดำสวยๆนะครับ กระจังโครเมียมนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยนี่นะครับผมเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจน ในส่วนของล้อคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมนิสสันหกรูนะครับ ยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นพร้อมใช้งาน ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ กันชนท้ายครบ แม็กไลเนอร์ของเดิมนิสสันนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยว่าสวยมากไม่ผ่านการใช้งานหนัก ในส่วนของภายในนะครับผมคันนี้ได้พวงมาลัย power แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลแค่นั้นเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องเล่นก็เป็นจอทัชสกรีน แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมสีเบจไฮไลท์เลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าใหม่กิ๊บนะครับแล้วก็เดิมโรงงานด้วยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับดูที่ฝากระโปรงนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมมีแผ่นกันความร้อนนะครับมอกครบนะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่สนใจโทรหาเรานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า คันนี้ผ่อนงวดเพียงแค่ ห้าพัน บาท